ฝาโปรงดูแล้วสะเก็ดเยอะนะฮะขนแมวก็เยอะเพราะฉะนั้นดูแล้วทำทั้งบานเลยดีกว่าฝั่งนี้มีถลอกเยอะอากันชนเดี๋ยวทำให้ท่านทั้งชิ้นเลยละกันนะฮะง่ายๆรวมถึงอันนี้ด้วยนะไม่ค่อยสวยและเก่าเดี๋ยวจะแกะออกแกะทิ้งแล้วก็ขัดรีวิวด่วนในวันนี้นะครับใครกำลังมองหารถ PPV สมรรถนะสูงและเป็นแนวสายออฟโรดอยากได้ตัว Top Auto 4 Wheel Drive ในราคาย่อมเยาวันนี้ขอแนะนำคันนี้เลยฮะ 2013 Isuzu Mu X ตัวท็อปดีเซล 3.0 Navigator Auto 4 Wheel Drive ใหม่ 110,000 กิโลเมตรก่อนที่เราจะไปเก็บสีมาดูกันเลยนะด้านหน้าตัวท็อปฮะโครเมียม 2 ชั้นใหญ่ๆนะสำหรับกระจังหน้าเรียบร้อยดีนะฮะไม่ต้องทำอะไรไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะฮะ โคมไฟนี่อาจจะเริ่มหมองตามอายุเดี๋ยวจะล้างเดี๋ยวจะขัดให้อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันมีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะฮะไฟหน้านะหมองๆเบาๆเดี๋ยวขัดให้ครับรับรองว่าใสกว่านี้แน่นอนนะมีไฟตัดหมอกให้ท่านในตัวนะฮะ ฝาโปรงดูแล้วสะเก็ดเยอะนะฮะขนแมวก็เยอะเพราะฉะนั้นดูแล้วทำทั้งบานเลยดีกว่านะฮะเพราะว่ากระจัดกระจายหลายจุดนะฮะโอเคทำทั้งบานได้เลยนะครับกันชนดูแล้วขัดได้นะฮะกันชนดูแล้วไม่ต้องทำก็ได้นะฮะสีสันอ๋อไม่ได้แล้วกันชนฝั่งนี้มีถลอกเยอะกันชนเดี๋ยวทำให้ท่านทั้งชิ้นเลยแล้วกันนะฮะง่ายๆอ้าวช่วงล่างด้านหน้ามุดกันไปนะฮะช่วงล่างใช้ได้นะฮะเรียบร้อยดีไม่มีชนหนักอะไรภาพรวมแถบขวากันต่อนะฮะแถบนี้เท่าที่ดูแล้วน่าจะขัดได้นะครับคงไม่ต้องทำเพราะว่าแผลใหญ่ไม่มี มีก็มองแทบไม่เห็นนะด้วยความเป็นสีบอลก็มันจะไม่ค่อยชัดมากเรื่องริ้วรอยอะไรนะมือจับรุ่นนี้จะเป็นโครเมียมมี Smart Entry ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็มีกันขโมยให้มีฟิล์มมีกันสาดแถมมาจากเจ้าของเดิมบันไดของเดิมโรงงานยังสวย กระจกข้างโครเมียมยังเรียบร้อยพร้อมไฟเลี้ยวนะครับหลังคาปีนขึ้นมาหลังคาก็เรียบร้อยดูแล้วคงไม่ทำนะฮะคงปล่อยมันเดิมๆไปเคาะไปก็ยังบางๆมีตัวยึดแหล่งหลังคาให้ด้วยนะฮะล้อเจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะฮะจากแม็กเดิมเปลี่ยนเป็นแม็กสายลุยนะแม็กซาออฟโรดสีดำดุเลยนะฮะพร้อมดิสเบรกล้อหน้านะครับยางจะเป็นเบอร์ 265 70 R16 ของมิชลินนะฮะ ตียาง 19 นะฮะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวชุดนี้ก่อนออกรถพิเศษเฉพาะคนติดตามคลิปนี้เลยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่4เส้นเลยครับซุ้มล้อนะฮะเดิมๆหมดไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรนะฮะอ่ะล้อหลังดัมเบรกนะฮะแม็กหลังก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ยางขอบ 16 ปี 19 นะฮะปีแก่ไปนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลย4เส้นนะฮะซุ้มล้อแชสซีเดิมหมดนะฮะเรียบร้อยดีไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมประตูหลังขวาเปิดมานะครับแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ดีนะครับขอบยางดึงออกมานะฮะเม็ดอาร์คสวยงา มอยู่ครบซอกประตูก็เดิมๆแห้งๆนะฮะไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับเสากลางขวาขอบยางดึงออกมานะครับโอ้ขอบยางเหนียวมากเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูด้านในน็อตเดิมหมดนะฮะไม่มีถอดแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบน็อตเดิมไม่ขยับสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามเสาหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบจ้า ซอกด้านในแห้งสนิทเลยนะฮะแก้มขวาน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับครับด้านหลังมีสปอยเลอร์มาให้ในตัวเท่ๆนะฮะกระจกก็เดิมๆโรงงานไฟท้ายซ้ายสวยนะฮะฝาท้ายจะขัดให้นะสติกเกอร์เดี๋ยวเราลอกทิ้งให้ นะลอกทิ้งแล้วเดี๋ยวขัดเอาแล้วกันเพราะว่ารอยใหญ่ๆอะไรไม่มีรวมถึงอันนี้ด้วยนะไม่ค่อยสวยและเก่า เดี๋ยวจะแกะออกแกะทิ้งแล้วก็ขัดกันชนให้แล้วกันเพราะว่ากันชนดูแล้วแผลใหญ่ไม่มีนะครับน่าจะขัดได้ นะครับพวกนี้ก็แต้มเอาแล้วกันนะนิดเดียวแต้มเอา กันชนโอเคกันชนขัดเอานะฮะช่วงล่างด้านหลัง เดิมๆฮะล้อไหลยังอยู่ดีนะฮะช่วงล่างเพลาล้อแชสซีสวยงามฝาท้ายรุ่นนี้ยังไม่มีระบบไฟฟ้านะฮะยังต้องเปิดปิดด้วยมือนะครับเปิดมาแล้ว ตะเข็บซ้ายสวยมากเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยฝาท้ายน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับครับ น็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับด้านหลังเดิมหมดครับตะเข็บแห้งสวยงามเม็ดอาร์คครบ ฝาท้ายเดิมแห้งสนิทครับไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรนะครับสุดท้ายแถบซ้ายรอบนอกนะฮะแถบนี้ดูแล้วก็ ใช้ได้นะฮะ ริ้วรอยเด่นๆไม่มีอะไรมีก็บางๆมองแทบไม่เห็นก็ขออนุญาตขัดอย่างเดียวแล้วกันนะแถบนี้ไม่ต้องทำอะไรขัดไปขัดขัดขัดและขัดไปให้หมดกระจกข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวมือจับโครเมียมนะฮะแล้วก็ฟิล์มกันสาดเจ้าของเดิมให้มาเรียบร้อยบันไดเดิมสวย ล้อแม็กดำดุเท่ยางไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวก่อนออกรถเปลี่ยนให้ใหม่เลยซุ้มล้อเบ้าโช้คสวยงามไม่มีชนหนักแน่นอนล้อสุดท้ายหลังซ้ายก็แม็กสวยครับยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่4เส้นก่อนออกรถนะแชสซีซุ้มล้อเดิมหมดไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมแต้มสีประตูหลังแต้มสีอยู่ครบนะฮะขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเสากลางซ้ายขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คสวยงามซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่ถอดตัวอักษรคมกริบแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบสติกเกอร์เรียบเนียนน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดเลยเสาหน้าซ้ายขอบยางเม็ดอาร์คดึงเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในก็สวยแห้งเดิมหมดนะฮะแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่ขยับไม่ถอดภาษีหมดธันวาไปตามนี้ก่อนเหลืออีกหลายเดือนนะฮะกระจกเดิมๆโรงงานดูห้องเครื่องกันครับตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 ตัวท็อปนะฮะ 3,000 ออโต้โฟแรงแน่นอนไมล์แท้ 110,000 โลนะฮะโครงสร้างห้องเครื่องเดิมหมดฮะซอกในฝั่งขวาเดิมๆแก้มเดิมน็อตเดิมทุกตัวฮะไม่ถอดไม่ขยับมีเบรก ABS ด้วยซับนงซับในแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นซุ้มล้อสวยเลยนับสวยแห้งคานเดิมฮะรูกลมคมกริบแต้มสีหัวน็อตยังอยู่เลยคานเดิมฮะน็อตไม่มีขยับเลย นะคานเคิร์นเดิมคานหน้าคานล่างอะไรเดิมหมดนะหัวน็อตเดิมหมดรูกลมคมกริบแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ซ้าย เรียบเนียนสวยงามนะฮะสติกเกอร์ยังอยู่เลย Made in Thailand นะฮะเลขตัวถัง MP1 TFS นะฮะแล้วก็ลงท้ายด้วย 000151 เรียบเนียนสวยงามนะฮะแบตเตอรี่ถ้าเกิน 6 เดือนเปลี่ยนลูกใหม่เลยนะฮะถ้าไม่เกิน 6 เดือนไปตามนี้ซุ้มล้อสวยงามแก้มซ้ายเดิมนะฮะเดิมทั้ง2แก้มแหละนะเบ้าโช้คสวยงามซอกในเดิมน็อตเดิมฝาหน้าก็เดิมฮะน็อตไม่ถอดไม่ขยับด้านใต้แห้งเลยนะครับ สติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นฮะ แนวซิลิโคนฝาโปร่งเดิมตรงเป๊ะฮะน็อตเดิมไม่ขยับไม่ถอดนะฮะ อ่ะฟังเสียงเครื่องกันหน่อยฮะไป รถ 12 ปีแล้วนะแต่ยังแน่นยังฟิตนะฮะเพราะว่าไมล์น้อยมาก 110,000 โลเท่านั้นเองเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับไปได้เบาะไฟฟ้าเลยนะฮะเบาะหนังก็จะเป็นหนังแท้เนื้อเดิมสเปคเดิมโรงงานนะครับ ก็อันนี้เราทำความสะอาดขึ้นมาอย่างเดียวยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรแม้แต่ชิ้นเดียวฟอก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 แล้วก็มีพ่นนิดหน่อยพวกนี้พ่นเอานะฮะหนังจะได้เป็นเนื้อเดิมโรงงานนะฮะแต่รุ่นนี้นี่เขาให้ภายในมาสีครีมเนี่ย มันอาจจะดูแลยากนิดนึงนะฮะเพราะว่าเป็นรถสไตล์ท่องเที่ยวสไตล์ลุยอาจจะเลอะง่ายนิดนึงแต่นี่ฟอกขึ้นมาให้นะก็ได้ประมาณนี้นะฮะ แผงประตูนี่ยังสวยนะครับของเดิมโรงงานลายมงลายไม้หนังเหนิงพลาสติกสวยเลยนะฮะฟิล์มอะไรไม่รู้นะแต่ก็โอเคยังพอได้นะฮะด้านหลังฟิล์มก็พอได้นะฮะ 3M โอเคแผงประตูเรียบร้อย ของเดิมมีเพิ่มลำโพงมานิดหน่อยนะฮะ เบาะหลังก็เดิมโรงงานหมดทุกชิ้นนะฮะก็ใช้วิธีฟอกฟอกฟอกแล้วก็มีพ่นบ้างบางชิ้นนะฮะแต่ว่าเป็นเนื้อเดิมหมดนะครับหัวหมอน3ตำแหน่งรูติดตั้ง car seat มีตรงกลางเป็นที่เท้าแขนแบบนี้นะ แล้วก็ตัวเบาะพับปบเด้งได้แบบนี้ปีนเข้าปีนออกง่ายแถวหลังสุดสภาพเบาะยังสวยมากดูแล้วนั่งสบายนะครับมีพื้นที่หย่อนขาให้มาสูงเลยแผงฝาท้ายเรียบร้อยดีนะฮะสีสันเรียบร้อยไม่ถลอกเนาะเจ้าของเดิมมีแถมพรมดักฝุ่นมาด้วยด้านหลังมี power outlet มาให้อีกหนึ่ง นะฮะ ตีนตุ๊กแกติดไม่ค่อยจะอยู่ <laughs> นะอันนี้ของแถมนะฮะเขาให้อะไรมาก็เอาไปตามนั้นนะด้านหลังมันจะมีกล่องแต่ว่าหายนะครับอันนี้แจ้งให้ทราบว่าไม่มีให้แล้วนะฮะเพราะรถสองมือกล่องวางของไม่มีนะอันนี้ขายตามสภาพให้ ขายตามสภาพไปแบบนี้นะอ่ะ ก็จะได้ดูพรมเดิมๆไปเลยนะฮะว่าพรมเดิมยังดูสวยดูดีนะ กล้องด้านขวาจะเป็นที่เก็บแม่แรงนะฮะอุปกรณ์ถอดล้อเนาะด้านหลังจะมีไฟด้านบนให้ด้วยอีกดวงหนึ่งนะฮะ พลาสติกด้านหลังก็เรียบร้อยดีนะฮะริ้วรอยไม่มีอะไรเนาะตัวเบาะเอนลงได้ประมาณนี้เนาะหัวหมอนปรับระดับได้นะฮะ แล้วก็พับราบได้นะฮะแบบนี้จะทำให้การเก็บของนั้นสะดวกสบายมากขึ้นนะครับแผงพลาสติกซ้ายขวาโอเคมีริ้วรอยบ้างเบาๆนิดหน่อยตามสไตล์รถท่องเที่ยวนะครับตามอายุเดี๋ยวไปลองนั่งกันฮะไปเสียดายน่าจะมีมือจับช่วยขึ้นนิดนึงอันนี้ไม่มีต้องปีนกันนิดหน่อยนะฮะ ตอนนี้ผมถอยเบาะคนขับสุดแล้วก็จะสังเกตว่าก็ยังเหลือนะครับถือว่ากว้างใช้ได้เลยนะครับเบาะแถว2เนี่ยจะเดินหน้าได้นิดนึงเดินหน้าเนี่ยอ้าวรุ่นนี้เดินหน้าไม่ได้นะรุ่นนี้ fix ตำแหน่งเลยตอนแรกนึกว่าเดินหน้าไม่ได้รุ่นนี้จะแถว2จะ fix ตำแหน่งตรงนี้เลยแต่ว่าที่เขาให้มาเยอะนะครับก็ไม่ต้องห่วงหัวหมอนปรับระดับได้ด้วยนะฮะ องศาการเอนลงได้ประมาณนี้สุดที่ตรงนี้ก็ถือว่ายังนั่งสบายเนาะมีแอร์เพดานให้นะฮะปรับความแรงได้เอง มีไฟส่องสว่างให้เรียบร้อยเนาะ มีแอร์มีจอแต่จอนี้ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมน่าจะเปลี่ยนมานะฮะจอเดิมโรงงานนี่ไม่ใช่หน้าตาแบบนี้อันนี้เขาเปลี่ยนมานะเป็น M-Max โอเคก็ ยังใช้ได้ไหมเนี่ยดูก่อนใช้ได้ปะ ตุ๊ดตัด อ่ะยังใช้ได้นะฮะไฟเฟยไม่แน่ใจนะอันนี้ของแถมนะฮะเขาให้อะไรมาก็ไปตามนี้นะเบาะโอเคเบาะฝั่งนี้ยังสวยดูดีนะฮะแผงประตูยังใช้ได้นะฮะเรียบร้อยดี ฟิล์มก็ยังโอเคพอได้นะฮะอ่ะแผงสวยครับ ฟิล์มก็ยังดูดีนะฮะเบาะก็เดิมๆโรงงานทุกชิ้นยังดูดีใช้ได้นะครับไปลองขับกันกุญแจหน้าตาแบบนี้นะฮะ immobilizer สำรองมีให้ครบด้านหน้ามีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยนะครับกุญแจรุ่นนี้จะเป็นเขาเรียกลูกบิดเตาแก๊สนะฮะมันจะคล้ายๆ push start แต่ไม่ได้กดใช้บิดเอานะฮะสตาร์ทขึ้นมาแล้วฮะไมล์ 110,000 โล กับรถ 12 ปีถือว่าไมล์ค่อนข้างน้อยนะฮะเปิดแอร์กันก่อนนะฮะเป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะปรับความแรงได้ 7 ระดับปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลมีแอร์ auto ด้วยนะปรับทิศทางก็ดิจิตอลหมดนะฮะโอเคแอร์เย็นใช้ได้เลย นะคอนโซลด้านหน้านะฮะก็จะคล้ายๆกระบะ D-Max เป็นพลาสติกสีเทาเข้มนะฮะแข็งๆตรงกลางเป็นเก๊ะเก็บของเล็กๆน้อยๆเนาะถุงลมเท่าที่เห็นน่าจะ2ลูก2ใบ นะครับ แล้วก็จอนะฮะจอสเปคเดิมโรงงานนะฮะเล่น DVD ได้เล่น CD ได้มีแผนที่ Navigator นำทางให้ด้วยเรียบร้อย เป็นระบบสัมผัสพร้อมภาษาไทย นะฮะที่เห็นหน้าจอวุบวับนี่ไม่ได้มีปัญหานะของจริงไม่ได้มีอันนี้มันเป็นที่กล้องเราเนี่ยมันจับภาพได้ค่อนข้างไวนิดหนึ่งมันก็เลยเห็นการเคลื่อนไหวของจอเนาะ ที่เหลือก็จะเป็นบลูทูธนะฮะ เล่นเพลงจากมือถือได้นะฮะแล้วก็มีกล้องหลังให้ในตัวตามสเปคโรงงานแบบนี้นะฮะ ด้านล่างก็มี preamp เจ้าของเดิมใส่เพิ่มมานิดหน่อยอะไรก็ไม่รู้ USB มีให้ AUX มีให้นะฮะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะฮะ ออโต้จำไม่ได้แล้วกี่ speed จำไม่ได้ <laughs> มี manual mode ให้นะฮะ เพิ่มลดเกียร์ได้เนาะ แล้วก็มีเกียร์ four นะฮะ เบรกมือทั่วไปเนาะตามสไตล์รถใหญ่ ตรงกลางจะเป็นที่วางแก้วน้ำนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ที่เท้าแขนเป็นพลาสติกเนาะ ด้านในอะไรครับเนี่ย รีโมทจอเพดานใช่ไหมโอเค พวงมาลัยตัวแรกถ้าเป็นตัวท็อปตัวแรกจะยังไม่มี Cruise Control ให้นะ ปี 13 14 ฝาจะเรียบ มี Multi Function ให้ นะ เพิ่มลดเสียงได้ โลโก้โอเคสวยนะ เนื้อพวงมาลัยยังดูดีใช้ได้เลยนะมีปุ่มแอร์หลังอยู่ตรงนี้นี่นะฮะ แล้วก็พวงมาลัยปรับได้ขึ้นลง ได้แค่ 2 ทิศทางนะ ขึ้นกับลงนะ เดินหน้าถอยหลังไม่ได้นะฮะ กระจกไฟฟ้า 4 บานออโต้ 1 บานคนขับ central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้านะฮะ มีที่วางแก้วน้ำให้ 2 ฝั่งซ้ายขวาอันนี้ดีมากนะครับ ชอบชอบนะฮะ กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกแบบนี้นะฮะ ด้านบนมีช่องเก็บแว่นให้นะฮะ แล้วก็ไฟส่องสว่างนะที่บังแดดขวาเรียบ ซ้ายมีกระจกให้ 1 บานนะฮะ เพดานเป็นสักหลาดสีเทาก็โอเคยังสวยดูดีมีแอร์เพดานให้ครบ นะ ไฟด้านหลังก็ใช้ตรงนี้เอา นะฮะเจ้าของเดิมทำอะไรไปครับเนี่ย เปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเชลหรอ เมื่อตอนมีนาที่ผ่านมานะ ตอนนั้นไมล์แสนกับ5,000 โลเนาะจะถึงอีกทีไมล์120,000น้ำมันเครื่องเชลเฮลิกใส่กล่องน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวรอบนี้จะเข้าอีซูซูให้ดีกว่า เก๊ะซ้ายด้านบนนะฮะ ก็จะเป็น power outlet ซ่อนอยู่ในนี้เนาะ แล้วก็ด้านล่างนะฮะ เก๊ะธรรมดาทั่วไปยังมีแฟ้มให้นะครับ นี่แฟ้มหนาปึกเลย ยังมีคู่มือใช้งานมาให้ท่านนี่ เล่มใหญ่มาเริ่มเทิม นี่คู่มือเนวี่สมุดเข้าศูนย์ครบเลย ปีผลิต 2013 ออกรถก็ 2013 นะฮะนี่ออกปลายปีด้วยนะฮะนี่ ออกเดือนพฤศจิกายนปี 2556 2013 นั่นแหละนะฮะ เป็นชื่อท่านสุภาพสตรีนะฮะแต่คิดว่าผู้ชายกันขับมากกว่า ไมล์แท้แน่นอนนะเช็คศูนย์ให้แล้วสำเนารถครับ ปีผลิตครับ 2013 แท้ฮะจดทะเบียนธันวา 2013 ครับ ตอนนี้ป้ายกรุงเทพแล้วนะฮะ สีเทาเดิมโรงงานครับ เลขตัวถัง T MP1 TFS นะฮะ แล้วก็ T00151 เครื่องยนต์ 4JJ1LN 2170 นะครับ ดีเซล 4 สูบ 3,000 ซีซีนะฮะ กี่แรงม้าเขาก็ไม่ได้ลงอะจำไม่ได้อะเดี๋ยวลองขับกันดีกว่าฮะไป เครื่อง 3,000 ตัวเดียวกับ D-Max นี่แหละ ออกตัวไปโอ้โห แรงเหลือๆพุ่งเลยนะฮะ เครื่อง 3,000 VGS Turbo พุ่งเลย เบรกยังใช้ได้นะ เครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะ มีกล้องหลังให้ในตัวเสร็จสรรพเรียบร้อย พวงมาลัยจะไม่ได้ถึงกับเบามากนะฮะ เพราะสไตล์มันมาแบบนี้ Isuzu เขา จะเน้นไปทางงานบรรทุกนะฮะเขาทำรถกระบะเขาเน้นงานบรรทุกเน้นวิ่งทางไกลใช้ความเร็วสูงเพราะฉะนั้นพวงมาลัยเขาจะไม่ได้ทำเบาเขาจะทำแบบแน่นๆหน่อยแต่ไม่ได้หนักนะครับ ถือว่าก็เกณฑ์มาตรฐานของ D-Max พวงมาลัยยังหนืดๆประมาณนี้แหละ นะแต่ก็ถือว่ายังขับได้ขับสบายอ่ะมาลองเกียร์ 4 กันดีกว่านะฮะก็ตะกี้ลองขับ2ไปนิดหนึ่งเกียร์ 4 เนาะอ่ะเอา 4 High กันก่อน 4 High นี่ก็บิดคลิกเดียวพอ ปั๊บ ก็จะขึ้น 4H อย่างนี้นะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะกระพริบเดี๋ยวพอเราใส่ D เดินหน้าปุ๊บไอ้นี่มันก็จะติดค้างนี่ค้างแล้วเห็นไหมใส่ไฟสัญลักษณ์ 4 อ่ะ 4 High ก่อน 4 High 4 High ยังขับเร็วได้นะฮะพวงมาลัยก็ยังถือว่าไม่หนืดมาก ยังขับสบายอยู่ก็จะเหมาะสำหรับพวก ลุยทางลูกรังนะฮะทางฝุ่นทางแห้งหรือว่าทางแบบไม่ยากนัก หรือว่าถนนเปียกถนนลื่นก็ได้นะฮะก็ใช้ได้คือลุยแบบเบาๆลุยแบบอนุบาลนะฮะลุยแบบขำๆนะฮะอ่ะต่อไป 4 High เลยเฮ้ย 4 Low ขออภัยต่อไป 4 Low นะฮะ 4 Low ก็จะเป็นงานลุยป่าจริงจังอ่ะก็ต้องกดลงไปแล้วก็บิดอีกแก๊กหนึ่งปั๊บ ก็จะขึ้น 4L แล้วมันก็จะตัดตัวระบบควบคุมการทรงตัวเนาะแล้วอันนี้ก็จะขึ้นป้าย 4L มานะครับ ทีนี้พวงมาลัยมันก็จะหนักขึ้นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้ความเร็วไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเกียร์ต่ำนะฮะเนี่ยขับได้แค่นี้ นะฮะ คือขับเร็วไม่ได้นะความเร็วนี่จะแบบ มีจำกัดนะฮะพวงมาลัยก็จะหนืดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นะหนืดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะวงเลี้ยวก็จะบานๆหน่อยนะแต่ลองให้ดูว่าใช้ได้นะเกียร์ 4 High 4 Low ด้านหน้ากระจกมีสะเก็ดนิดนึงนะให้ดูว่ามีแค่นี้อันนี้ขายตามสภาพเหมือนกันเพราะว่าไม่เด่นไม่ชัด ดูแล้วไม่ได้บดบังสายตาอะไรแล้วก็ดูแล้วไม่น่าจะวิ่งนะอันนี้ขายตามสภาพ นะอ่ะเกียร์ 4 High 4 Low ใช้ได้หมดนะเดี๋ยวขออนุญาตปลดกลับไปที่2ล้อ เหมือนเดิมนะฮะ ปึ๊บก็บิด2ที 4 High ทีหนึ่งก่อนรอแป๊บหนึ่งนะให้มันค่อยๆแทงทีละเพลาแล้วก็บิดอีกแก๊กหนึ่งให้มันปลดนะฮะ ปึ๊บ นะฮะตอนนี้ไฟมันก็จะกระพริบนะฮะคือกระพริบเตรียมเราปลดแต่ว่าเราต้อง ใส่เกียร์ถอยไปนิดนึงนะฮะเพื่อช่วยปลดนิดหนึ่งของ Isuzu จะเป็นแบบนี้ ต้องถอยช่วยนิดหน่อย นะเพื่อให้เกียร์ 4มันปลด นะ ปลดหรือยังถ้าไม่หลุดไม่เป็นไรเดินหน้าไป Isuzu เป็นอย่างนี้แหละฮะ เวลาหลุดแล้วตอนนี้หมดแล้วนะฮะ ปกติแล้วนะตอนนี้ก็จะกลับมาลื่นปื๊ดแล้วปั๊บนี่กลับมาลื่นปื๊ดแล้ว นี่นะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดปั๊บเดี๋ยวดูทดสอบวงเลี้ยวดีกว่านะฮะทดสอบวงเลี้ยวกันเลยนะตอนนี้เป็นขับ2แล้วนะฮะกลับมาลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดละมา เดี๋ยวจะลองตีโค้งดูว่าพ้นไหมกับการกลับรถในพื้นที่แคบๆนะฮะ แต่ตัวนี้มันเป็นรถใหญ่นะฮะล้อใหญ่หน้ายางมันใหญ่ก็อาจจะต้องโยกหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูเฮ้ยไม่ต้องเฮ้ยวงเลี้ยวแคบอยู่นะฮะ ได้อยู่ได้อยู่นี่ ได้สบายสบายนะฮะ นี่กับรถทีเดียวเหมือนกันไม่ต้องโยกนะฮะสบายสบาย แฮ่โอเคความคล่องตัวยังใช้ได้ นะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากได้รถ7ที่นั่งไซส์ใหญ่นะฮะแนวแบบสายท่องเที่ยวเน้นวิ่งทางไกลนะฮะแล้วก็เน้นใช้งานแบบออฟโรดนะฮะเผื่อไว้ลุยป่าฝ่าดงคันเดียวจบครบเลยนะฮะบอกเลยคุ้มมากๆนะวันนี้ราคาลงมาเยอะมากครับเดี๋ยวไปดูราคากันไป เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะฮะกับ Isuzu Mu X ตัวท็อปเครื่อง 3,000 ดีเซลตัวนี้เป็นออโต้ 4 Wheel Drive เลยเพราะฉะนั้นคุ้มมากๆนะซื้อคันเดียวจบครบทุกเส้นทางใช้ท่องเที่ยวใช้ลุยป่าฝ่าดงได้หมดเลยนะฮะบอกเลยคุ้มมากๆคันนี้เป็นรถบ้าน2มือนะปีผลิต 2013 แท้ๆเลยนะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมครับไม่มีชนหนักไม่มีตกของไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 110,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับวันนี้ฮะ Walk in หน้าร้านนะเราตั้งขาย 539,000 บาทพิเศษกันไปเลยฮะสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ยังได้ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง 519,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมโอ้โหบอกเลยวันนี้คุ้มมากนะจากป้ายแดงราคา1.4 ล้าน 1.5 ล้านวันนี้นี่ราคาเรียกว่าลงมาแทบจะ1 ใน 3 แล้วเพราะฉะนั้นใครเล็งอยู่แล้วงบน้อยสอยได้แน่นอนนะฮะแต่คันนี้ต้องบอกว่าอายุรถเกิน10 ปีแล้ว นะเพราะฉะนั้น warranty เต็มระบบเนี่ยอาจจะไม่ได้มีให้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว19ศรีปกรณ์รับประกันให้เอง3ส่วนด้วยกันเรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง ECU ให้นานสูงสุด 6 เดือนหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลยและก่อนออกรถครับเช่นเคยเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ Isuzu ให้ด้วยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เป็นลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย MU-X 3.0 Navi Auto 4 ตัวท็อปนะเหมาะสำหรับคนงบน้อยมากเลยรีบสอยกันเลยฮะ add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆครับไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน1 นาที รีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com